ช่วงนี้ไปติดตามพิราบคาบข่าวนะคะ วันนี้เสนอตอนรดจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พิราบคาบข่าวพาทุกท่านมาอยู่ที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และในวันนี้ค่ะพิราบคาบข่าวจะพาทุกท่านมาร่วมกันทำความดี ไปพร้อมกับน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร กับกิจกรรมรดจิตอาสา สามแสนนาย เราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน ที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือ
ตามเจตนารมณ์ของพลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก และพลโททวีพูลริมสาคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ต้องการให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นายทั่วประเทศ ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย ได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และแสดงออกถึงความเสียสละอุทิศตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
จิตอาสาคือการทำความดีค่ะทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมไม่หวังผลประโยชน์ค่ะ ไม่หวังผลตอบแทนเลยค่ะ อ๋อวันนี้มาทำรอจิตอาสาค่ะทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
วันนี้มีปลูกป่าครับ แล้วก็เก็บขยะ
ขยะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมจิตอาสาค่ะ
รู้สึกดีที่ได้ช่วยสังคมครับผม
ค่ะ
โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม